ละครสั้น FC เรื่องนางร้ายรสแซ่บตอนที่ 4 จบแล้วนะคะ แผนการแกล้งยูริ ก็ดำเนินต่อไป ไปไหนล่ะจ๊ะ โนเบล ฉันเหรอ จะไปร้านหนังสือน่ะ ถามทำไม มีอะไรหรือเปล่าฮะ ก็ถามเฉยๆ จะไปก็รีบไปสิ เฮ้ย แล้วนี่ แต่งตัวสวยจะไปไหน ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะ ฉันไปแล้ว รับรอง วันนี้เธอสนุกแน่ ยูริ หลังจากจบเรื่องวันนี้ ก็ถึงเวลา ที่เธอจะต้องย้ายออกจากบ้านฉันสักที ขืนอยู่ต่อไป ฉันก็ไม่สบายใจ ไปแล้ว ไปรับนะ ไม่ต้องกลับมาเลย ก็ดี วันนี้คอยดูเถอะ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามแผนของฉันแน่นอน เรื่องอะไรฉันจะบอกว่าแจ็คกี้ชวนเธอ โอ้โห ตายยากจริงๆเลย วันนี้ฉันจะต้องพิชิตใจนายให้ได้ คอยดูสิ มาแล้วเหรอ ไหนรถล่ะ หืม รถ ไม่ได้เอารถมาเหรอ ไม่ได้เอามา ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ชอบที่จะเดิน หรือว่าเธอไม่ไปก็ได้นะ แล้วโนเบลล่ะ ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ พอดีไม่ว่างน่ะ เราไปกันแค่สองคนก็ได้ เฮ้ย ไม่เปเลยนะเนี่ย ฉันต้องเดินไปถึงไหน โหย ชุดฉัน ซื้อมาแพงด้วยนะเนี่ย ไหนจะรองเท้าส้นสูงอีกล่ะ เฮ้ย ไม่ไหวจริง ไม่พอฉันอยากแกล้งยายโนเบล ฉันไม่มีทางทำแบบนี้หรอกนะคอยดูเถอะ ถ้าฉันแกล้งเสร็จเมื่อไหร่ รับรอง ฉันจะถีบหัวนายส่งคนแรกเลยคอยดู เฮ้ย จนก็จน ขี้เหร่ก็ขี้เหร่ แถมไม่สปอร์ตอีกต่างหาก เฮ้ย ยายโนเบลนะยายโนเบล ลูกตาไม่มีหรือไงก็ไม่รู้ ดันเลือกผู้ชายแบบนี้มาได้ <laughs> ดูสภาพวันนี้ของเธอแล้ว เจอศึกหนักแน่นอน ยายยูริ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะ ยูริ ไปดีกว่า ไปร้านหนังสือดีกว่าฉัน โชคดีนะจ๊ะ ยูริ นี่ ถามจริงๆ เดินให้มันช้าๆหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ ฉันเคยบอกแล้วนี่นา ว่าขาฉันสั้น ให้นายเดินช้าๆหน่อย โอ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว บ้านนายอยู่ไหนเนี่ยฮะ ฉันไม่ได้กำลังเข้าค่ายอยู่นะ ที่จะต้องมาเดินทางไกล เฮ้ย จะบ้าตาย
บ่นตลอดทางเลยนะครับ คุณผู้หญิง แหม ก็คุณอยากมาเองนี่นา เฮ้ย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ใจเย็นๆนะ ดูสิ จุกแลเปียกไปหมดแล้วนะน่า เฮ้ย อย่าให้กลิ่นเต่าออกแล้วกัน เข้าใจไหม
บ้าหรือไง ฉันไม่มี แต่บ้า
ถึงแล้วครับ คฤหาสน์น้อยๆของผม ชอบไหม ป้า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 วันนี้กะว่าจะย่างหมูกระทะกิน ชอบหรือเปล่าครับ ฮะ
ว่าไงนะ นายจะทำหมูกระทะเลี้ยงฉันเหรอ โห จริงสิ
ใช่ แต่ก่อนจะกินหมูกระทะ ฉันให้เธอ ทำความสะอาดบ้านให้หน่อยก็แล้วกัน มันรก เข้าใจไหม ทำให้หมดทุกอย่างเลยนะ ล้างจานถูบ้านหุงข้าวซักผ้า
นายจะบ้าหรือเปล่า ให้ฉันทำของพวกนี้เนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ เธอไม่ทำ แล้วใครจะทำ ที่ฉันชวนมาวันนี้ ก็เพราะเรื่องนี้แหละน่า
ที่นายชวนฉันกับโนเบลมาบ้านเพราะเรื่องนี้เหรอ ฮะ
ก็ใช่นะสิ เฮ้ย ฉันนอนก่อนนะ รีบๆทำให้เสร็จล่ะ เดี๋ยวฉันจะย่างหมูอร่อยๆให้กิน
อี แค่เข้าบ้านก็เหม็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อยู่ได้ยังไงกัน โอ้โห รกสุดๆไปเลย หืม อีอะไรน่ะ โอ้โห หม้อก็ขึ้นลา ผ้าคีริ้ว เฮ้ย อะไร ผู้ชายแบบนี้ ขอบายดีกว่ามั้ยเนี่ย จะว่าไป เยโนเบล ถ้าเธอได้กับคนนี้ ก็ถือว่าสะใจฉันแล้วแหละ สกปรก โสโครก เอ้ย ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ถ้าอย่างนั้น เธอเอาไปก็แล้วกัน ฉันไปดีกว่า ไม่อยู่ด้วยแล้ว เฮ้ย ถึงฉันจะเป็นคนสกปรก แต่ฉันก็ไม่ได้สกปรกถึงขนาดนี้ เฮ้ย ยอมแพ้ ฉันยอมแพ้แล้ว ขอให้เธอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ โนเบล <laughs> ลาก่อน ไอ้ผู้ชายบ้า
เฮ้อ ไม่มีความอดทนซะเลยจริงๆนะเนี่ย ดีละ จบเกมแล้วสิเรา นี่โนเบล เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ เรื่องเธอกับยายูริน่ะ
ฉันว่า คงเข็ดไปอีกนานแหละ อีกอย่างหนึ่ง ฉันก็ไล่ยูริออกจากบ้านแล้วแหละ เฮ้ย จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลัง
ดีแล้วแบบนั้น เฮ้ย เธอก็ทนยายยูริมาได้ตั้งหลายปีนั้นเนี่ย เก่งสุดๆไปเลย เยนั่นน่ะ แสบสุดๆ
แต่ฉันก็ต้องขอบใจนายมากเลยนะ ที่ส่งพี่ชายมา ขอบใจจริงๆจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆฉันน่าจะคิดแผนนี้ได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมฉันไม่ฉลาดเหมือนพี่ชายฉันเลยนะ กำลังนินทาฉันอยู่เลยใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าชมต่างหากค่ะพี่ แหม มาได้จังหวะพอดี
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกัน ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมยังไม่ได้คิดค่าจ้างเลยนะเนี่ย จะรีบไปไหนล่ะครับ
จริงด้วยสิ ค่าจ้างยังไม่ได้ ว่าแต่คุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะคะ
ผมไม่อยากได้ค่าจ้างเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจะได้ไหม ฮะ
คงจะไม่ได้หรอกนะคะ เพราะนอกจากเงิน ฉันก็ไม่มีอะไรจะให้คุณแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยมาเป็นแฟนผม จะได้ไหม
โอ๊ย ไม่เอาด้วยหรอกค่ะ
คุณต้องเอา เพราะฉะนั้น คุณจะต้องเป็นแฟนผมอย่างน้อย1 เดือน เราจะได้หายกัน เข้าใจไหม
โห ตั้ง1 เดือน มันนานไปหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงยังไง คุณก็ต้องทำงานนี้เหมือนกัน เข้าใจไหม
ถ้ายังไง ฉันขอคิดดูก่อนกันแล้วกันนะคะ แหม ตั้ง1 เดือน นานไปนะเนี่ยจริงๆแล้ว ถึงฉันจะโสด แต่ฉันก็เลือกนะ เฮ้ย เอายังไงดี ค่อยคิดก็แล้วกัน มีเวลาอีกเยอะ
ผมขอแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ รับรอง คุณได้เป็นแฟนผมแน่ โนเบล
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนางร้ายรสแซ่บไว้ติดตามเรื่องต่อไปนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ